ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเรียกรถของประเทศ asura นะฮะ ในกรณีที่เราไม่มีคนมารับใช่ไหมครับ กดโทรศัพท์ เอฟ หนึ่ง มาครับ ตามด้วยเรียกรถครับ นี่ครับ ในโรงรถ เราให้เรียกมาคันหนึ่ง รับรถ กรณีนี้ให้เรากดดูครับว่ารถจะมาทางไหน มันจะเป็นปุ่มสีเหลืองนะครับ รถเรามาแล้ว จะเสียค่าบริการ สามพันสองร้อย นะฮะ นี่ไม่อนุญาตให้ทำร้ายคนที่ขับมาส่งรถนะครับ ถ้าพบเห็นโทษใบแดงนะครับ แค่นี้เราก็ได้รถแล้วครับ ผมจะเรียกมาอีกคันหนึ่งนะ กรณีที่ไม่มีใครมารับจริงๆนะ นี่ครับ ในโรงรถ นี่เสียละ สามพันสองร้อย โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ